สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวง สวัสดีชาวราศี ราศี ราศี โอ้ยราศีอะไรอ่ะ <laughs> โอ้พี่หมอลืมอ่ะ อืม มีน โอ๊ย กว่าจะคิดออกนะคะ ใช้เวลาไปหลายวิเลย อ่ะ ราศีมีน ราศีมีน ราศีมีนเป็นไงบ้างคะ เรามาดูกันนะคะ ปักหลังเดือนพฤศจิกายน สิบห้าถึงสามสิบ พฤศจิกายน สิบหก เดือน สิบหก สิบห้า หรือ สิบหก ดีล่ะ รวม สิบห้า ไปด้วยดีไหม อืม นั่นแหละ สิบห้า สิบหก ถึง สามสิบ พฤศจิกายนนะคะ อ่ะ เรามาดูการงานนะคะ การงานเป็นอย่างไรชาวราศีเมษ อืม ขอบารมีครูบาอาจารย์อวยพรชัยเมษ เอ้ย ราศีมีนนะคะ ขอโทษ ขอโทษ อามีน โอ้โห ราศีมีนราหูเลยนะคะ เป็นราหูใหญ่ อืม ไพ่ใบที่สอง ไพ่พิรุณ พระพิรุณนะคะ อ่ะ เรื่องการงานช่วงนี้นี่มีเรื่องให้ปวดหัวนิดนึงนะคะ อะไรที่บางทีบางอย่างมันก็ยืดเยื้อยาวนาน รอนานกว่างานจะขยับ กว่าจะขยายอะไรอย่างเงี้ย ปวดหัววุ่นวายจุกจิกหลายอย่างก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องจัดสรรและจัดการบางเรื่องนิดนึงนะคะ หรือบางอย่างเนี่ยบางทีเราต้องรอจังหวะและเวลาที่ดี ถึงจะเอ่อปัง ถึงจะเป็นไวรัล ถึงจะมีชื่อเสียงนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งท้อถอยหรือว่าอย่าเพิ่งถอดใจนะคะ ความสำเร็จมันมาแหละ แต่ณวันนี้เนี่ยถ้าบางอย่างมันยังมีเรื่องปวดหัวหรือว่าใช้เวลา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสู้ๆนะคะ ทำต่อไปแล้วเดี๋ยวจะชนะนะคะ เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยชื่อเสียงหรือความสำเร็จเนี่ยมันจะมาในจังหวะที่ใช่ แล้วก็ถูกเวลานะคะ ช้าๆได้พลาเล่มงามนะคะ ช่วงนี้พูดอะไรก็ระมัดระวังคำพูดนะคะ แต่คำพูดของคุณมีความหมายนะ บางทีถ้าคุณจะลงสื่อโซเชียลหรือทำอะไรเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียเนี่ย ก็ให้ใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์นะคะ ทำต่อไปทำเรื่อยๆ เดี๋ยวมาเองนะคะ ไอ้บางอันที่มันเป็นมันจะเป็นชื่อเสียงหรือไวรัลขึ้นมานะคะ ใต้สำรับนะคะ เป็นไก่ทองปราบชลวัน ช่วงนี้บางทีมันก็มีคู่แข่งเยอะ บางทีมันก็มีอะไรที่เราต้องขยันและอดทนต่อสู้ฝ่าฟันกับมันต่อไปนะคะอืมเพราะฉะนั้นก็ตั้งใจนะคะ ใครอยากได้งานนี่อาจจะต้องรอสักหน่อย อาจจะเลยปักหลังเป็น อาจจะเลยปักนี้ไปนะคะ ถึงจะได้งานนะคะ อืม สู้ๆ สู้เป็นกำลังใจให้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ <coughs> อ่ะ ทีนี้เรามาดูเรื่องเงิน เงินเป็นอย่างไรนะคะ เงินเป็นอย่างไร การเงินเป็นอย่างไร โอ้ การเงินมีคนช่วยเหลือเรื่องการเงินนะคะ มีเกณฑ์ที่จะไปท่องเที่ยว หรือว่า พักร้อนนะคะ ไปทะเล ไปภูเขา ก็ดีนะคะ มีคนช่วยเหลือเรื่องการเงิน ไพ่ใบที่สอง การเงินจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับนะคะ ใช้เงินอย่างพระ ใช้เงินอย่างฤาษี แล้วจะดีนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ประหยัดและอดออมด้วย ไพ่สุดท้ายนะคะ เป็นไพ่พระศิวะนะคะ พระศิวะเนี่ยบ่งบอกถึงการเงินที่ยังมันยังมันยังรวดเร็วอยู่นะคะ มาปุ๊บไปปั๊บเข้าออกไว เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกว่าเก็บออมด้วยนะคะ ถึงแต่ถึงอย่างไรแล้วคุณจะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือเรื่องการเงิน ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ อืม อ่ะเรามาระวังเรื่องการเสียเงินไปกับความสวยความงามและการเจ็บป่วยที่ต้องหาหมอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณเองหรือว่าผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ ท้าววิษณุกรรมนะคะ เงินเข้าไวออกไวอย่างที่บอก แต่ว่ามีเกณฑ์ที่ออกไว เพราะว่าคุณได้ ซ่อมแซมบางอย่าง ซ่อมบ้านก็เสียเงินไปไวนะคะ ใช้หนี้ก็เสียเงินไปไว แต่ว่ามันก็มีเงินเข้ามาให้คุณได้ทำตรงนั้นนะคะ เป็นการเกี่ยวกับการแบบก่อร่างการสร้าง สร้างฐานะ สร้างตัวตน การสร้างอะไรที่ทำให้การเงินคุณดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกเนาะ การเงินจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ เพราะฉะนั้นก็จัดสรรการเงินให้เป็นระบบระเบียบแล้วจะดีนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เรื่องความรัก ความรักเป็นอย่างไรชาวราศีเมษ ความรักเป็นอย่างไรชาวราศี ขอโทษค่ะ พูดผิดอยู่เรื่อยเลยอ่ะ <coughs> ชาวราศีมีน ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษจริงๆ อย่าว่ากันนะ มีนนะคะ มีน อ่ะ ความรัก โอ้โห พระแม่อุมาเลยนะคะ เป็นคนที่ดุ อย่าดุมากนะ เดี๋ยวคนอื่นไม่กล้าเข้าใกล้ <laughs> อ่ะ ไพ่ใบที่สองนี่เป็นไพ่ one night stand เลย เป็นไพ่ของความรักที่แบบรวดเร็วแล้วก็สั้นๆ เพราะฉะนั้นถ้าคนโสดก็ระมัดระวังความรักที่เข้ามาแบบปุบปับรวดเร็ว one night stand นะคะ ระมัดระวังด้วยนะคะ สุดท้ายนะคะ พระเกศมงคล รักระยะทาง รักทางไกลก็เป็นอุปสรรคของคุณได้นะคะ คุณอาจจะเจอคนทางไกล ชาวต่างชาติ เจอจากการเดินทางก็เป็นไปได้ คนที่มีอายุมากกว่านะคะ แต่ถ้าเกิดว่าช่วงนี้เปิดใจมันก็ไม่ได้เสียหายนะคะ แต่ความรักมันจะรวดเร็วอ่ะ เพราะฉะนั้นใช้เวลานะคะ <coughs> ส่วนคนมีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็ลดความดุลงหน่อยนะคะ คุณอาจจะข่มซึ่งกันและกัน หรือว่าเอ่อมีอะไรที่แบบ ค่อนข้าง ค่อนข้างแบบมีผู้ใหญ่มามีอิทธิพล หรือว่ารักทางไกลมันทำให้ดูยากนะคะ หรือว่าคุณน่ะ ดุไปนิดนึงนะคะ อย่า อย่า อย่าดุจนเกินไป <laughs> อ่ะ สุดท้ายใต้สำรับนะคะ เป็นพระแม่โพธิ์ศพแต่อย่างไรแล้วนะคะ ก็มีโชค มีความสุขในเรื่องของความรักนะคะ เพราะฉะนั้นก็ใช้เวลาในทุกๆสถานะนะคะ ความรักมันจะได้มีความสุข ใช้เวลาแล้วก็ใจเย็นๆ แล้วก็อ่อนน้อม เอ่อ เติมความหวานให้กันและกันนะคะ ลดภาวะของความดุลง คุณก็จะดีในเรื่องความรักในทุกๆสถานะนะคะ และนี่คือปักหลังเดือนพฤศจิกายนนะคะ ฝากติดตามกันด้วยแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ